รักกันแต่ทำไมไม่เข้าใจกันเลย เคยเจอปัญหานี้ไหมคะ เราเนี่ยอยู่กับใครสักคนมานานนะคะ แต่ก็รักกันมากนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจเราเลย ความสัมพันธ์จำนวนมากนะคะ ที่พังนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าไม่รักกันนะคะ แต่เพราะว่าฟังกันไม่เป็นนั่นเอง ในหนังสือจิตวิทยาความรักเล่มหนึ่งนะคะ บอกว่าการฟังอย่างแท้จริงเนี่ยก็คือการฟังความรู้สึกเบื้องหลังคำพูด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาพูดว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะคะ จริงๆแล้วเบื้องหลังคำพูดนั้นอาจจะบอกว่าตอนนี้ฉันเหนื่อยมากๆ แค่ต้องการพื้นที่พักบ้าง หรือบางครั้งที่เราบ่นใช่ไหมคะว่าเธอเนี่ยไม่เคยสนใจฉันเลยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเบื้องหลังความหมายที่เราพูดนะคะ อาจจะหมายถึงว่าช่วยแสดงให้ฉันรู้สึกได้ไหมว่าฉันเนี่ยมีความหมายกับเธอ ถ้าเราฟังกันได้ถึงระดับจิตใจแล้วเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วเราจะไม่จำเป็นต้องเอาชนะกันเลยค่ะ เพราะความรักที่ดีเนี่ยนะคะ ไม่ได้เกิดจากการที่แบบต้องพูดเก่งต้องพูดเป็นอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันเกิดจากการที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะตั้งใจจะรับฟังด้วยความรู้สึกจากหัวใจจริงๆ ถ้าตอนนี้คุณกำลังสับสนกับความสัมพันธ์อยู่นะคะ ลองหยุดพูดนะคะ ลองหยุดพูดจาใส่กันนะคะ แล้วก็ฟังให้ถึงระดับหัวใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และถ้าคุณอยากเข้าใจความรักให้ลึกมากกว่านี้นะคะ นิดหน่อยมีคอร์สหนึ่งที่แนะนำนะก็คือสัจธรรมรักแท้นะคะ เป็นกฎสัจธรรมของการอยู่ร่วมกันของชายและหญิงนะ รับรองว่าถ้าได้เรียนแล้วนะคะ ไม่หลงทางอีกต่อไปแน่นอนค่ะ